นะครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก้อยปลาสดๆครับผมผลไม้ผลมือก็ลงมาแต่ตกปลาครับ เปิดซิ่งครับ หนึ่งข้าวฮ้อนๆพี่น้องนี่ข้างร่วมเพิ่นก็ ซอยผักอยู่ครับ
ปลาไง
นี่ปลา
ปลาสด
ก้อยปลาสดๆครับผม ได้หาโต้มื้อนี้ ก้อยสอง ว่าอายเพิ่นก็ได้เฮือนครับคั่วได้ใส่มาไว้แล้วกับปลา เดี๋ยวสิมา ต้มแซ่บๆกับก้อยพี่น้องก้อยปลาสดๆ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งสูตรก้อยกันเลยครับก้อยบักนาวเนาะ นะครับหลังจากเราใส่ออกแล้วเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นบี้ครับผม พวกนี้คั่วแล้วเดี๋ยวสิมาใส่หม้อครับกับหัวกับก้างเนาะ นี่ซอยหัวข่า
มันบีหัวใส่
ใส่ นี่ครับผมเนื้อ สมปุยลุยเลยพี่น้องสดๆครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาคั่วออกดีๆครับ
ตัวกูเรื่องว่าน่ะนะก็กูให้เขาไปเนาะ
นะครับ นี่ครับผมเนื้อแดงๆเลยเดี๋ยวสิมาซอยครับ
นั่นว่า
ว่างวดหน้ามันสิบ่ถือเลยเด้มันสิมันมันมันแม่นบ่
นะครับใส่เกลือเลย
เกลือคือเม็ดใหญ่ครับ
อู้เหี่ย
เกลือแล้วก็ควร
อืมเราค่อยเข้ม เกลือ
ห่วย
บักนาวคั่นจน <laughs>
โอ้ยเกลือคือเม็ดจังซี่
พอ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  บักนาวครับ
เน่าอย่างนี้เนาะ โอ้ยน้ำหลายอยู่ดอก
บ่หลายเอ๋ขาดจนว่ามันหลุดออกจากอันนี้
ท่านจะหล่อนนะจะ
ได้ปลาบ่ล่ะ
ได้แล้วเนาะตัวใหญ่อยู่นะ
นี่ไง
ลอตเตอรี่เฮ้อลอตเตอรี่มัน
เท่าไหร่
ห้าตัว
แปดใบ
บัตรหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็ยั่งเนาะ
มันก็ยังหมดแล้วมันเนาะ
เดี๋ยวสิมาอันนี้ไว้พี่น้องแล้วก็
ข่อยก็เต็หกแปด
มันหนึ่งเจ็ดก็ห้องถึง
แล้วก็มาแช่ไว้ครับ
ฮะ
ก็ห้องถึงว่าหนึ่งเจ็ด
บ่แล้วบ่ได้เอาเนาะ
เนี่ย
เขาเมาหมดเนาะ
ไปบอกว่า
ในเมืองนะ
อืม มาถึงเขาสั่ง
ว่าขายบ่หมดเขาจึงส่งมาให้ข่อยเนาะห่วย ไผก็สิไปเอาคักแน่เลยของเก่าบ่ได้จ่ายเขาอยู่
ใส่ลงไปรด ให้บักนาวมันกัดให้มันสุกพี่น้อง
สี่
แล้วเราสิมาคั้นน้ำมันออก
สุดสุดละสองใบ มันมีสี่สุด
แขนปะยัง
คั้นแข็งๆหมุนไปปุ๋ยเลย
มันจักบาทมัน
ส่งบ่หลายแต่ว่า
ติดหนีตั้งแต่งวดก่อนมันดี
ตามันฟูขึ้นนี่ก็แตกผู้ยุ่ยออกบักหลายอีกตัวนี้
ถูก
ใส่ลุงมากอยู่บ่ว่าตัวเดียวว่าอันนี้สิบ่พอแล้วเนาะว่าแต่มัน ฟูออกบานโอ้ย
บอกก็หมอเก้อยู่ว่าเอาแค่ตัวสองตัวพอแล้ววะมันมาเด้อวะนี่จึงเหงาจริงก็
เรามาก่อยซื่อๆดี
เออ บักเก้บักเกียบโทรมาบานคุยโทรศัพท์วัดอีกบานนี่ค่าโทรศัพท์เลยพอจะเพิ่นก็บ่เชื่ออีกโอ้
บ่เสีย
เห็นคนตัวบ้านบ่ตัวคนหลาย
เนี่ย ไปไปไปตัวตั้งแต่เขาบันไงเขาสิอยากอยากเขาตัวขึ้นเล่นบ่เสีย
อยากครับตัวคือ
เออ
ทำอะไร
นะครับถือบักหน้าแล้วมันสีเนื้อขาวเนาะ
เกลือพ่อก่อน
เอาเตรียมไว้เลยพี่น้อง ค่อยสิมาเออนี่คั่นน้ำ
อีกถึงไหนแล้วเว้ย
นะครับ เนื้อขาวพี่น้องเดี๋ยวมาแช่ไว้ให้มันกัดเข้าไปครับค่อยสิมาคั่นน้ำออก
ถึงเขื่อนแล้ววะ
จาก
ของใคร
ปั้นน้ำออกสองเทียครับผมเดี๋ยวมาปรุงเลยพี่น้อง
เพื่อนสูง
นะครับใส่พริกเลย
นี่เข้ามา มันเป็นเหรอวะ
โอ้ยเป็นบางนี้
จัดจังหน่อยครับ
โอ้ยเป็นบ่แห้งกับบ่นี่เนาะ
ถุงมือถอดละ อ่ะ
โอ
บี้
ยดี
บีปลาพี่น้อง
เอ้ยอย่าว่าตับใส่เลยเว้ย
อืม หม้อต้มก็เรียบร้อยปิดเลย
ประโยชน์ แล้วประโยชน์สิไป ซื้อเป็นอันนี้ยังซี
ผงนัวครับ
เมื่อบอกคนออกกัน
โนแวค
เห็นมันเป็นปุยๆเลย
ต้มตา
โอ้ยเกลือมันเป็นจังซี่วะ
เกลือจักหน่อย
มันเกลือหยัง
เกลือเม็ด
มันเกลือไอโอดีน
อ๋อ เกลือซื้อมาใส่กล่องสี่เหลี่ยมล่ะ หยังก็สู้ถุงมือบ่ได้ดอกสู้มือเราคนบ่ได้ดอก
นี่
ข้าวคั่วครับ
เบิ่ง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 
อืมเป็นฝอยดีครับว่า
เป็นผงเลย
ข้าวเหนียวมันฮ้อน
เราไปให้เคลียร์ผักกาดหน่อยนะ
นี่เด้อ อืมผักกาดข้างนอกเนาะ
เออเคลียร์ผักกาดหน่อยนะ เอาต้นมันคือนัวๆนะ ข้างหน้าบ้าน
ขากล้องอีกอันหนึ่งแม่เพิ่นเอาไปถ่ายขายของก็มันสิ งอลงบ่ได้เท่าใดเนี่ย
โอ้ยผมมาถิ่มเลยนะ
อืม
ใส่พริกอยู่วะ คือสีบดจับนี่
โอ้เนี่ย คือหวานเด้อ
ปลาสดเนาะ ใหม่ๆสดๆหน่อยที่ ใหม่ๆสดๆปีใหม่ยังเดินยังไงเนี่ย
เกลือลงไปอีกครับ ปลาเนาะ
เป็นบอลแห้ง
อุ้ย ลืมเลยพี่น้องเอ้ย ลืมคั่นกับหัวข่าครับ หัวข่าใส่ก่อน ขันให้มุนเลยครับ กับหัวข่า เพิ่มความหอม
อ๋อกองหน่อยมันเนี่ยใส่อีกมันหน่อย เออมันกองใหญ่ได้นี่มันได้ใส่ครึ่งหนึ่งพันหาคืออยู่ มันได้ครึ่งหนึง กองมันใหญ่
โอเคครับผักใส่เลยผักมีครบไหมถูกผัก
มันหวานนิดหน่อย เนี่ยนะ หวานต้องหวานกว่านี้จักหน่อย รออีกจักสองมื้อ นี่มันก้อยว่าเนี่ย
เอาลูกมาซิม
อืม
โอ้ยมันละคู่ไปใหญ่เลยเนาะ
อืม เป็นไง
ว่ามันก็มาเท่าไหร่
แซ่บเหรอโอเคครับ นี่ครับหน้าตาก้อยปลาครับ แซ่บๆด้วยกัน นะครับทางก็เป็นต้มครับผม นะครับ ต้มปลาแซ่บๆพี่น้อง ก้อยปลาสดๆแซ่บๆครับ ทางเป็นลาบสุกเด้อ
อ่าต้มต้มบ่ตั้งอีกต้ม
นี่ครับ
อ้าวมาแล้ว
นะครับแซ่บๆด้วยกันพี่น้อง
มีแห้งครับว่า
นะครับพี่น้องแซ่บๆด้วยกัน อุ้ย เสียง ป๊อกเลยเธอ วันศุกร์ครับวันศุกร์เลย
อืมสุก
สุก สุก
อุ้ย
สุกหันษา
อืม
สุกองศาเป็นไดต้มขาดอันนี้บ่
งานแม่ตะวง
อืมคักเลยว่ะ
แน่นอนด้วย
หวานครับ
อืม
นี่ เนี่ย
อืม
ต้มเอ้ยสมัครไว้เดี๋ยว
สมัครเลย
ก็ยังใส่พริกบ่หลาย
เสียบ
นะเปิดเลยลุง
จัดไปจัดไป เนี่ยเทิงบ่ละก้อยเนี่ย ตัวนี้สุกเด้ โอ้กินสุก
เอาผักตัวนี้ออกไปฝุ่นก็ได้ผักนั้นมันหลายเอาไปทางฝุ่นเอาต้มเขานี่เออ
สุกคือสิหน่อย เออบังเออมันยังหน่อยเออ
อืม
เอา
นะแซ่บๆเนาะ
เสียบ
ปลาปีแรกเด้อนี่
อืม โอ้
เด้อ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 
ย
ใครอยู่บ่ทันเปิด
โอ้ย
ใส่ตัวบ่ทันเปิด
โอ้ยเนาะ เอาเนียบเนียบนี่ไหม
อืม
หึบ่บ้านมันเป็นเนาะ
อืม
อืม
อืม ผักกาดก็เก็บบางหันเด้อพี่น้องข้างนอก
น่าครับบ่เริ่ม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เริ่มฤดูกาล เริ่มฤดูกาล
ดูกลางไปดอก
ฤดูกาล
อืม โอ้ย มันก็มีตอนนั้นเนาะ
อืม
อืม
อืม ก็บวยมันโดด
อืม
อืม
เอ้ย
สุดยอดครับว่ะ
สุดยอดเลยนะ
สุดยอดเลย
ท่านขืนเท่าไหร่ตัวเนี่ยพี่ ท่านเป็ดเท่าไหร่
โจ๊กเอาเขาเนี่ยฮะ
น้องจ้อแม่ครับ
เดี๋ยวไปตั้งให้หนึ่งบาว
พอแล้ว สั่งมาก่อนตัวผม
โอเค
อืม
อันตราย เดี๋ยวจะหมุนยกขึ้นมา
อืม เออก็ต่างทั้งหมดครับ
ขาดกัน
โอ้
ต้นจะอยาก
อืม
วาสนาบุญปากปีเหลีย <laughs> บ่ทันมีไผใดเด้อพี่น้องป้า
มอนยังเด้อ
หมดแล้ว
อืม แค่ในเด้อผู้หมาน
ไหนมากันจะกินกันนี่ก่อน
ไปซื้อรุ่นให้หลายคนก็
อืม
อืม
ไปอ่ะ
มันไม่ร้อนหรอก
ปีใหม่นั่นเด็กครับพี่น้อง
อะไรเห็นหอ
มันจะหนุ่ม
อืม มาก็ขอหอมกินขนม
อ๋อ
อืม
อืม
อ๋อ เดี๋ยวใส่ดอก
กูต่อมาหัว
อืมคำนี้เจียวเนาะ
เสียเลย เดี๋ยวยัง
เจียวน้ำครับเดี๋ยวก็บอกน้ำนะ
อืมนั่นพอแล้ว
จิ้มตัวนี้อีก
น้ำครับอย่างนี้ขวดเขาบ่มาใส่
อืม บ่มาจำ
เออ
บ่อันกบกับปลาร้ามาใส่น้ำมันใส่
อืม
อืม
เขาสมนาบานเขาสาบบอกอะไร
บ่
เนี่ย
นี่อยู่นี่ก็เต็มอยู่
ดู
มันก็สั่งมาแซ่บแล้วนะ
เสียแล้วแล้ว
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
สมน้ำบักนาวหน่อยหนึงก็พอแห้งเนาะ
น้ำขันเนาะ
อืม ขนาดบ่ได้ใส่หมด เอาเปิดมามันก็อืม
อืม
เอาเปิดนะอืม อืมเจ้าหนาให้มันมานตัวเอ้า
มันถูก อืมอืม
เอา
กิน
นี่เออมือกินหอย
มัน มัน
เออไปกินหอย
อืม
อืม
มามาเดี๋ยวไม่
ไม่ละต้มป้า
ไผ่
เฮ้ย
ลุงมารถไผ่
เฮ้ยกระโดดขั้น
บ่ล่ะ
เนาะ
ไอ้อ้ว
อืม
อ่านี่รถ
มามาในรถ
ฟีดกดฟีดกด มันสิบแล้วมันโมโหสุดเลย
เพื่อนก็มากัน
เสียไปกินมาสิว่าเสีย
ว่า
น่าจะแบบว่า
ว่าแล้ว
มันน่าสิเศร้าตอนปลาแดกเสื้อเจ้าปลาแดกเนี่ยหามไป
กินเป็นอย่างน้องเป็นอย่าง
มันกินอะไร
อ๋อบางผมว่าอืม
โอ้ย
หืมเดี๋ยวลองมึงเลยมันยัง
นั่นแหละพี่น้อง
โอ้หนังปลาพี่น้อง
ใบใบซื้อใบ
เยี่ยม โดนนี่เข่าเราบ่
ก็ยังว่าไหว้บ่มีในตู้บ่ทันได้แซ่บ่วะ ไหว้ไหว้ไหว้เบิ่ง
แน่เจ้าของใส่อยู่ผู้เดียวมาถาม
กรอบด้วยบ่เจ้าอย่างเนาะ
มาไว้มันกรอบ
อืม
พี่โน่เอาไปว่ายน้ำเลย
ก็ซื้อมาซื้อมาปลูกว่ามันเนื้อใหญ่เนาะ
เนาะ
อืมมันแกนบ่มันหวานเลยเนาะแก
อืมเนื้อหน่อยเด้ง
อืม
ผักข้างนอกเด้อนี่ไปเก็บมา เห็นนมกรอบเก็บมา
เสียแต่หนังมันนี่แหละต้ม สุดยอดนะ หนังหัวสุดยอดนะสิ
เรียกว่าเสียบก็ได้รถโน่นไปนำกันมาโดด
ไหวแล้วมันครับ
อืม
เลือดสุดยอด นี่มันยื่นมาหันว่าเป็นตะไดอยู่หน้าว่ะอุ่นท้องอะไรวะ โอ้ยกระเพาะตัวเนี้ย
พักไปแล้วนะ โอ้คือเขาจังบ่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ใส่สองหน่อยก็ยังเหี่ยแตก
บอกว่า บางทีประเภทแล้วคนเลยครับ
ตักมาต้มตักมาเมื่อบอก
ย่างนะ
มันตักให้เนี่ย
อืม
เอามาร่วม
เนาะ
เพื่อคือสุดเป็นหนัก
อืม
มันมีแต่กาก
ไม่เนี่ยตัก ตักมา
ฮะ ต้มเต็มอยู่มันบ่กินมื้อนี้มันบ่แซ่บเด้อ
อืม
เดี๋ยวมาตักต้มตักอันนี้ฮะมันบ่เผ็ดเด้อล่ะ
มันมันว่าติดคนเลย
แย่ไปกินนี่ ปลาอย่างเดียวเลย
ปลาอย่างเดียว
ปลาสดๆเลย
ระวังมันออกไปของนอกด้วยนะ
แหมพี่ไหมเด้อ
ด่ามันไป ออกแล้วไปเลยกันน่ะ
พักสะระแหน่กินเสยวันนี้เอาให้
อาหารใส่มันสิมาสู่ต้มปลาข่อยปลาเดี๋ยวนี้
เห็นไหม เอาโทรศัพท์มาหมาโทรด้วยล่ะ
เนาะ
พี่โน่เอาไปได้เอามาบอ
ไปตกเสียใส่อีก
เนี่ยโทรศัพท์
เทื่อนี้หาบ่เห็นเด้อบัด
หาในโทรศัพท์
เออ
ใส่อยู่กับหา
ตัดเนี้ยหัวมันติดจอดมาขึ้นหัว
อืม
โทรหาเบิงหรือเปิดเสียงไว้ไหม
มากินเบียร์คือส่งอึกๆส่งสะอือ
ว่าอย่างอื่นแล้ว
เบียร์สมันกระป๋องสมันเส้นหนักๆกันเนาะเนาะ
ต้องเราเนี่ย
เราก็บ่หอดหอยแล้ว
ว่าคือเราเป็ดคือ
อืม
จิโน่ มานี่หน่อย
หาโทรศัพท์มันอยู่
โทรหากันเลยตัว
บอกเปิดเสียง
อืม
นะดูเปิดเสียงมือ
แม่นี่เด้อ
อืมอืม
อ๋อ
เล็บ จอบสิออก
แปลเล่าให้ป้าปีหน่อยในห้อง ในห้องในห้องในห้อง
ในห้องยังก็ยังหัน สี่ของหันวะ เอาโทรศัพท์โทรเอาโทรศัพท์มามาโทร
กินปีใหม่งามเด้อ
เอาแก้วหน่อยแม่นะแม่
มามามาแซ่บๆเลยนี่
แก้วยังก่อน
แก้วหน่อย
แก้วเป๊กบ่
อืม
เจ้าหลาน
โอ้ย
อันเดียว
คนนางอยู่นี่ก็มาสิบอันพุ่นเนาะ
เอาเอา
มาแซ่บๆก่อน
โอ้แสบแสบจดจดพี่น้องเอ้ย มาทั้งผีกับแม่นกินเขาเด้อพี่น้องผักกาดหน่อยเด้อค่ะนี่ผักกาดหน่อยข้างเฮียนเด้อ นี่ของแท้ค่ะ
เนี่ยผักกาดฝรั่งปลูกไว้บ่ไหม
โอ้พญามาได้กินก่อนหมู่ได้นี่ผักกาดหน่อยนี่
มา
อืม
พี่พี่
ปุ่นน่ะ วืดจักหน่อยก็สิเก็บขายอาทิตย์หน้าอาทิตย์เฮ้อก็สิเก็บขายเด้อพี่น้องเอ้ยผักกาดนี่
อืม
ข้างข้างหัวนะข้างเฮียนนะคะนี่
เอามา
เห็นไหมล่ะ
ต้มปลา ก้อยปลา
รับตัวมาเสริมเลย
อืม
เออบ่ยากบ่ยากกินเลย
ให้มันบ่ตาปล่อยไว้ดูลูก
เนี่ย
ไปแล้ว
โอ้คนกินอาหารอันนี้อยู่
มา
มีอาหาร
เนาะคนละแก้ว
ตอนนี้จวดจวดแซ่บบ่อ้ายแซ่บบ่
โอ้บอก บอกมันยายบ่ถือว่า
บอกบ่ได้
ต้องมากินเอง
ไม่ปากก็รู้เนาะ
<laughs> โอ้ยเนาะ บอกบ่ได้เลยของแท้ผักกาดหน่อยอีกต่างหากเนาะเจ้าได้กินก่อนหมู่ได้นี่
บอกว่า อืม โอ้ยกินพร้อมกันเลย
เออ เจ้าได้กินก่อนหมู่ได้เด้ผักกาดหน่อยนี่ฮู้บ่
ว่าแต่ก่อนแล้วป้านี่ก็ก่อนหมู่เพื่อน
ป้าก็ได้ก่อนหมู่หัวเหิมเลยเออ
ปลากินก่อนหมูอืม
พามพามพามตกป่าคนพักกันไปมาบางใดนี่
เอาฟัง
ตัวนี้
มาจัดการ
ยกลูกน้อแก้วน้ำข้าว
คอยทาแก้ววะฝ้าวยกทั้งเพื่อน
บอกก็มันจะบวกกันขักแท้
ได้พอดีละดอกอ้ายคอยอืมบ่ให้เมียดอกมื้อนี้
เออ
บ่ได้กลับดอกมื้อเช้าไปแต่เช้าอยู่
กินโลด
กินหอย
พาไปเก็บหอยอยู่
มื้ออื่นจะไปเก็บหอยต่อ
เตรียมอันนี้ไว้อยู่เดี๋ยวสูตรเข้าไว้
อืม
อืม
เอ
เจ้านะ
อคักบ่หวาน
เอ
แล้วเดี๋ยวพอได้ถ่ายทอดสดปลาบูสาวโทรมาได้บัด
อ
เออบ่ทันบ่เดี๋ยวบ่บ่ได้เบิ่งนะ
ผู้สาวที่โทรมา
เอาบ่พอ
บ่
จะเป๊กจะเป๊ก
เอาพ่อว่าพ่อคือว่าสิเอาอัน
ครับ ฮะ
แก้วโอ้ใหญ่เรา
สี่บาทเด้นี่
อยู่อันนี้เฮ็ดล่ะ
เอา
บ่บ่อย่าให้เราอย่าให้เราเรากินแล้วเราคันมือแล้วว่าเราบ่มัก
อืม
หืม
เครื่องดื่ม
เนื้อแห้งบ่ เนื้อแห้งยังว่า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 สถานกี่มุ่น
ถามป่านมุ่น
โอ้
อืม
โอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวถามให้
มีอยู่ดอกคือจังว่ามีดอกคือ
อืม
อืม
จังว่าเนี่ยเด้อ
ครับครับกำลังก่อยปลากินก่อยปลาน้ำหลานนี่
มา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 ค่ะ มาเด้อกินข้าวน้ำกัน
โอ้ยสิหลายบ่
แล้วแม่
จ้า
สิบาทได้แก่
โอเคครับ
ชื่อวัดแล้ว
ให้แม่เทขากเทแหนมาแบ่งกันกอบ
อ่ะ
เออนี่สัน
เออ
มันหลายโพดเอาจะหน่อย
อืม
เออ
นักแข่ง
น้อยๆนิดนึงหั่นน่ะ
เนี่ยซ้ำห่อนนี่พอดีนี่เนี่ยเออ
เครื่องขอมันน่ะ
เว้ยก็ว่าแก้วเดียวเนาะ
เออ
เอ
เดี๋ยวพวกละ
เออ
อน้องพี่น้องเอ
แก้วไหม
มันแห้งโพดมันกิน้ยากเว้ย
ย กินสาธุเออกินอันข้าวน้ำหมากไปบ่หั่น
นี่ล่ะมันค่อยคัก กินเอาปล่อยปลาเอ้ย
ได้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 
มันต้องวอดก้าลูกหมากนะเนาะ
อืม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 
อืม
เดี๋ยวเที่ยวหลังซื้อไว้
โอ้ยพอแล้ว
เออก็พออันละเอาคนละแก้วไว้หั่นเนาะ
ต้มปลาใหม่ๆพี่น้องเพิ่นกำลังไปตกมาบางหนึ่งนั่นเด้อนี่ อันนี้ก็เป็นก้อยก้อยปลาอันนั้นสุกหัวสุกแล้ว
อืม
เนื้อแห้งครับลูกชิ้น
เดี๋ยวหน่อยกินหน่อย
ผักกาดหน่อยพวกโจ๊ะ
จิโน่โทรติล่ะ
เก็บออกมาคือจังค่อยใหญ่ดีแท้เฮ้อคนเนาะ
เจอแล้วบอก
อืม
โทรศัพท์มามาล่ะ
นี่แล้วก็แสบ
อาทิตย์หน้าก็ขายได้เด้อนี่
ฮะ
ได้
เนาะ
อ๋อเหรอนึกว่าเราไปโทร
โอ้ตาปลาพี่น้อง
เก็บขายได้เด้ออาทิตย์หน้านี่
อะไรคือว่าตักไปกินกับกินหน่อเขาแล้ว
โอ้ขอหอม
เฮ้ยลูก
นี่ปีใหม่
เออเนื้อแห้งมีบ่ บ่มีโอ้ลูกชิ้นดิ
บางที่นี่ก็ค้างเฮียนได้พี่น้องค้างหน้าต่างไหมล่ะ
เออลูกชิ้นเขาว่าสั่นจะถุงว่าซั่น
สอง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 
สองโอ้ยพอยังมากมาก
สองถุง
เขาบอกกับเจ้าตัว
ลูกชิ้นสองถุง
อืม
อืมเขาสั่งเนื้อแห้งนั้นบ่ได้อีนี่
เอ้าขึ้นจังไดปีใหม่
บ่ได้เฮ็ดบ่
ขึ้นปึ๊บ
อืม
อืม
เอาลูกชิ้นมาสองถุงว่าซั่น
เดี๋ยวไปไหน ปีใหม่
แต่ว่ามาเดี๋ยวนี้เด้อ
ของแท้พี่น้องเอ้ย
อืมเดี๋ยวไม่
เมื่อเดิน
บ่บ่ได้มาเพราะรถ
นุ่นจะออกไปนะไปแล้วจิโน่ไปแล้ว
เดี๋ยวรถไปจอดอะไร
จอดเฮ็ดล่ะเนาะโอ้จอด
เจ้าฟอร์ด
เออ
อืม
ยิ่งก่อยปลาอีกมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
อืม
อืม โอ้ยพ่อสมองสิน้อยเนาะ
เอาออกมาไว้ข้างนอกเด้อยามเช้าเขาก็
ไป
เออ
แป้วเราค่อยไป
แล้วเออ
เอาไว้เอาไว้ข้างนอก
อืม ยามเช้าค่อยไปแล้วก็อันนี้เลย
เออไว้ข้างนอกเดี๋ยวตอนเช้า
ก็จะหมาบ่หลายคือเฮียนทางนี้ดอก
เออ
นะ
ก็สิแวะไปเอาหั่นน่ะ เออสิไปเก็บ เพราะว่าบ่ให้ไปเอาหอย
กินบ่ได้ดอกปีใหม่
นัดกันนี่ว่าสิไปเอาหอยน่ะก็สิเอาไปเอาไปส่งเขานำน่ะนะ
อืม
อืม อืมเอามาสี่ถุงเด้อ สี่ถุงลูกชิ้น เออ โอเค
เพิ่มเพิ่ม
ฮะ ใส่กรอกแหนม อืมโอเคโอเค
บ่เสีย บ่ทันเสียบ่ทันได้กิน
โอเคโอเคละ
ฮะ
อื
อืม
ตาเรื่องมันไล่เนาะโอ้ยหัวปลาแม่
เอา
นกแม่
หลับตาเตี้ย
อืม
เข้าโจ๊กของมึงนะ
ไม่น่าเอาเถอะเดี๋ยวนี้ เอาเห็นว่าเกรงใจนั่น
โอ้ยบาดนี้ลูกเก่งใจ
บ่มีพอเฒ่าลูกเขยดอกนะอยู่นี่
ของเสียเลยไม่ยังนี่
บักคำเกรงใจพอเฒ่าลูกเขยจักหน่อยสิทนกินบ่หัวป่าน
มันเป็นหัวปลารดเด้อ
พี่ไม้มา
อืม
เฮ้ยหัวปลาดุกกับพ่อ
จอบเปิดประตูเลยนะ
อืม
ฮะ
เรื่องอะไรเด้อ
ออกข้างนอกเอิ่นหันหน้ามันเสยดากเลย
อืมมือว่านเขา
อืมทำได้ออกแล้ว
พ่อจากกันนี้
แล้วเลย
บ่ยานฝรั่งบ้านนี่ก็ตี ก็เกี่ยวยางหักเลยว่าหมู่บ้าน
ผักกาดเห็นเด้อพี่น้อง
ทั้งฝนตกทั้งอันนี้แลนน้ำจับ
หันหน้าเนี่ยมึงเคย
อืม เขาเอิญว่าเป็นเขาหยอกคนเดียว
โน่อยู่มันไป
ไปแล้วไปแล้วปิดบนน่ะ
ปีไหมปีไหมดูดิ ปีไหม ไปเลย
อาดหลาดเลยเห็นบ่มันจอจอบยังวะ
แม่เปิดประตูไว้
ยืนนี่ มั่ว
ด่ามันเลยด่าเลยด่าเลย
เฮ้ยมา
บอกให้มันออกไปว่าเนี่ยมาเบียวออกด่าแล้ว
บอก อื ม
ตอนแรกมันเข้ามาเขาบดามันมันก่อนเขาว่าสัตว์เนาะ
อืม
แล้วด่าเดียวบานว่าอื่นนี่รู้ว่ามันแถวเลย กี่ข้าวเหนียวอ่ะ
ขึ้นบด
กินไหม
เนื้อของเงา
อืมเดี๋ยวเขา
กินหอยใบสะระเนียกัน
ลงให้แล้ว
บ่กล้าค่ายแล้วอย่าหลาย
อืมบ่ว่า มันกินได้มันดี
แม่นมันได้เลือดได้ลมมัน
เออกินได้มันดีนั่นแหละมันนอนก็พออย่างนี้
เลย ได้ลม อืมต้นไม้บ่เหม็นดอก
บ้า
อืม
ว่าเขาสิว่าเสยสมาร์ทโฟน ยังเปิดพัดลมทอยอยู่
มินมันได้บ่รับเลยเด้อ
นอนเสยดูเด้บ่ปากบ่ติง
แต่สลัดนี่บ่มีผู้กินเลยนี่กินแหน่นี่สลัดนี่
มันอยู่ล่าง
โอ้ปีมันหาปลูกยังงามเลยที
นั่นบ่
เนาะ
นี่
อืม
เวลางานก็บ่กินมันจะนอด
เดี๋ยวไปข้างนอกขี้เกียจตามรู้ไหม
สโน่มากเลยเนาะจะแก่ถิ่นโว้ย
มันบ่มีหม้องปลูกกันยังวะ
เยอะปลูกหลายปลูกแล้วพอกิน
บ่บ่มีหม้องเลย
หัวเขาเปล่า ทำหน่อย
ผมเหรอ สมคำอยากหรอ
ง่าย เอาแสบ
วุ่นปากละ
อันนี้คน
ลาปากก็
เว่าแท้ยังว่าตัวกันอยู่หน้าเว้ย เว้ย
เจ้าแบบสุรพล
บ่หูเออบ่หูปลาขึ้น
อืม
อืม
อืม แต่ก็บ่นะ
แล้วหาบ่มั่นใจ
บ่มั่นใจ
ถ่ายวิดีโออยู่
แล้วก็สิไปอัน
มือเนี่ยนะไป
ไปมือมันบ่เกี่ยว
มาสิ่งนี้สิ่งลากปลาเนาะพี่นี่เนาะ เจียบ
พอแล้วพอแล้วกินผักดีกว่า
เก็บบ่นั่นดอก
เดือนหน้าเดือนมันฟรี
อาศัยว่ากิน
อืมเจ็บฟรีเดือนหน้า
โหอยู่บ่เก็บนี่อาศัยว่าไปกินซื่อๆนี่
กินผัก
ได้บ่ได้บ่ได้เกี่ยวบ่
บ่ได้ซีเรียส
บ่ได้ซีเรียส
มันบ่ซีเรียสได้มัน
อืม
เราอยู่ไกลเนาะ เจ้าของอยู่ใกล้
แต่เด็กเป๊กตัวนี้มันแนวเลยบัดนี้อืม
อยู่ที่ปั๊บเลย
เดี๋ยวเมื่อบริแม่บริเกียว
โอ้ยข่อย
บ่ได้
ขอขอทาง
ไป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 
น้ำเย็น
โอ้โหอยู่จำไม่ติลิงเรียบลิง
มันต้องเรื่อยๆเนาะ
ตรงเรื่อยๆตัว
ยิ่งเอายิ่งเอาเปล่าพักเลย
ครับ
ยางออกเลยจะปล่อยไปอะไรเดี๋ยวนี้ตันเลยพอหนามันขั้นตัน
อ๋อแล้วออกก็เสียออกฮะ อ๋อ อะไรเดือดอะไรล่มตัวเนาะ
มันเป็นอะไรแล้วบัดนี้
เนาะ
ตึบเลยเปกเดียวเนาะ
ไปตันต้นอย่างเดียว
มันแห้งก็อัน แบกมัน
เฮ้ย
เมือนกลัวแล้วเด้อ
มันแห้งแล้วตัวนี้ นู่นนี่ซื้อไปโซ่อยู่
อืมมันบ่แม่นแนวโซ่เอาแต่กองมันโซ่เดี๋ยวน้ำมันข่อยกินให้ดอก
โซ่อยู่ไทยเวลาลูกร้านไปหาก็ว่าได้ยกมากเนาะ
ผมมีแล้วอยู่แล้ว
ว่า เบอร์เท่าไหร่ตัวนี้
ยี่สิบสอง
เบอร์ใหญ่นะ
ไหน
กดดิ้นเนาะ
เด็ดหนึ่งยี่สิบสองสี่ป่ะ
โอ้ยเขามีมีสอง
สิบห้า
อยู่ไทย
มีสิบห้าสิบแปดยี่สิบป่ะ
เดี๋ยว
ในตู้ไงยอด
โหแต่ว่าต้นนี้ละแพงกว่าหมู่
เออตัวนี้แพง
หมื่นกว่า
เงินหมื่นสาม
มันดิดไงดิดเต็ม
เป็นดิบ แต่ว่า ถ้าไม่เทตู้โซ่เนี่ยอย่าร้านไปหลักเก้าเนี่ยล่ะ
มันจะ
เทไปในตู้ทั้ง
มันจะหน้าไปก่อไว้แทน
ติดไปเลย คิดว่าสุด เอาไปหอยอยู่เฮียน บาทสิบกว่าของนั่ง ถ้าเมื่อยามใดก็ซื้อไปไปไหนไปไหวนะ
เออพี่น้องมัน
แซ่บ
เนื้อครับ
เฮ้ยอิ่มตั้ง
เออสุดยอดเลย
แล้วมันสุดยอดเลยเด้อพี่น้องเลย
นะครับแซ่บๆเนื้อครับผม
ไปไปไป
โอ้เดี๋ยวตามมาอีกครับผมแก็บไปเรื่อยๆเอาครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับปลาสดๆหวานๆก้อยแซ่บๆอืม
ปลาใหม่